ทั้งหมดแถวตรง เรียงเรียงเรียงนะ
จัดแถว
จัดแถวแล้วลูก
เป็นทหารต้องเข้มแข็งเข้าใจไหม
เออเดี๋ยวครับ ท่านเป็นครูฝึกเหรอฮะ
เป็นผู้จัดการร้านครับเป็นผู้จัดการร้านครับ
เป็นผู้จัดการ
เห็นเห็นเลยอ่ะคือเดี๋ยวมา
ตบมันแรงเลยขอโทษนะ
แล้วมาตบน้องเพื่ออะไรคือห้าสี่สามสองทั้งหมดแถวตรงปักอะไรกันวะ
คือเตรียมเลยเนี่ยเตรียมมุกไก่นี่
แล้วเตรียมมาแล้วเขาจะเล่นแบบนี้
อ๋อ
แล้วคุณไปเล่นก่อน
ก็ไม่รู้ไง เล่นไปก่อนไง
เลียว
อ๋อเลียวโอเคโอเค
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวอยู่ร้านอะไรอ่ะ
เบอร์ดี้ครับ
เคยเป็นทหารปะเนี่ย
เป็นรอดอครับ
ย่อมาจากอะไรอ่ะ
รอดอเด็กไทยพุ่มเกียนไปเรียนกระเป๋ารถเมล์
ไปยืนเฝ้ากระป๋องเลย เอออ่ะยังไง
เมื่อคืนนี้
เออ
ซ้อมหนักเลย
ซ้อมกันเป็นประธานหมู่บ้านเหรอ อะไรไม่รู้ก็ถามดูซ้อมอะไรซ้อมเรียกลูกบ้านมาคุยหรือว่าวางแฟนอะไร
รักทุกท่านนะครับ
บอกให้บอกให้ลูกบ้านอ่ะ หากาดให้มึงด้วย
อ่ะวันนี้ก็มากันพร้อมเพรียง
ไม่โดนไม่ดีขึ้นเนาะ
สงสัยรอบนี้ต้องทั้งกระป๋องโดนทั้งกระป๋อง
เอาไปฟันหน้าหายเลย
เบอร์ดี้เข้มเบอร์ดี้เข้ม
หน้าเข้มกว่าเบอร์ดี้พี่
เพื่อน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 ชื่ออะไรบ้างเลยอยู่กรมเดียวไม่รู้จักเลย
ซันครับ
ฮะ
ซัน
ซันพี่โอ๊ตครับโอ๊ตนะแล้วเป็นไง
ฮะผมไม่ได้ซ้อมอ่ะนี่
ไม่ได้ซ้อม
ใช่
ไม่ได้ซ้อมแล้วไม่ดีเหรอ
โอ้มันจะดีได้ไง
ทำไมถึงไม่ดีเพราะอะไร
ผมต้องไปหายาง
เออ
เออเอามาให้กองทัพและทางกองทัพอ่ะเขาเน้นมาด้วยต้องเป็นยางของชวนชื่นช็อป
ยางรถยนต์
ยางรถถังยางรถถัง
เขาไปซื้ออะไรยางรถถัง
นั่นนี่ไม่รู้ ไปที่ร้านก็ไปเจอพี่หลุย
นี่คุณคุณสองคนได้ซ้อมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ซ้อม
เอาทำไมไม่ได้ซ้อมอ่ะ
ไม่ได้ซ้อมบทเนี่ยเล่นอะไรกัน
วันนี้ถ่ายเสร็จเจอกันปอกุ้งเผาปิ่นเกล้า
เอางี้ดีกว่าพวกนายอะอยู่กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่มาสองปีแล้ว
อย่างเพื่อนฉันนี่ความไว เป็นเลิศไวยิ่งกว่าแสงแต่ปุ๊บพวกพวก
ไอสัตว์แสงหายไปแล้ว
ดูความไว
หัวอะไร หัวอะไรตุด หัวอะไรตุดหัวอะไรหัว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 
เป็นไง
ลิ้นงอเลยท่าน
ลอง
ไวนะต้องไว
หัว
ยัง
ไอ้นี่ชอบเล่นตลก ไอ้นี่ชอบเล่นตลกเฮ้ยทันมาแล้ว
ทันมาแล้วเว้ย
เราเป็นชายชาติทหารนี่มันอยู่ในเวร คุณมานั่งคุยงานการไม่ทำกัน
กูบอกแล้วไงจอดรถให้แลกบัตรอ่ะ
กูไม่ใช่ยาง นี่ผมเป็นถึงในพลนี้พวกคุณมาหัวเราะเยาะผมเลย
ใคร
ผม
ใคร
ผม
ไม่ชุดของใคร
ก่อนหน้านี้ผมอ้วน
เอาทำไมผอมมาท่านเพราะอะไร
ดูดม้าครับ
ไอ้คนดูดม้าที่สังเกตยังไงฮะ
อ๋อคนดูดม้าดูไม่ยาก
ดูยังไง
ฟันก็จะยืดออกมาแล้วก็จะร้อง
คนดูดม้าสังเกตไง
ดูง่ายคนดูดม้า
ดูยังไง
ปากเป็นอย่างเงี้ย
เงี้ยว ไม่ได้ดูดของม้า เนี่ย
พวกคุณ
ของที่ดี
เป็นชายชาติทหาร แทนที่จะช่วยกันฝึกเพื่อความแข็งแกร่งและอดทนของกองทัพเอาอย่างนี้แล้วกันการเป็นทหารมันต้องมีความรู้รอบตัว เพราะฉะนั้น ผมให้คุณเอ่ยชื่อกรมมาคนละหนึ่งชื่อ คุณเริ่ม
กลมกลืน
ผมเกี้ยว
กลมกล่อม
กลมกิ๊ก
โอ้ยอยากจะกลมกิ๊กของกู
มึงก็หาใหม่สิกรมมีตั้งเยอะเอาคุณกรมอะไร
กลมกิ๊ก
อ่าคุณ
กลมจังกลมจัง
กรมจังของคุณกรมนะอ่า มึง
กรมเก็บของครับ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นเขาก้มเก็บของ มึงจะกรมไหน
ตอนตอนซ้อมไอ้สองคนนี้ไม่มาเอาของกูไปแดกเลยทีเนี้ย
นี่คุณบ้ากันหรือเปล่าไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้หมายถึงกรมของราชการ เออ
ขอโทษครับผม
อ้าวถ้ากรมแบบนี้มาจะกว้างไปอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นค่ายให้เอ่ยชื่อค่ายมาคนละหนึ่งชื่อเริ่ม
เนรมิตฟิล์ม
สหมงคลฟิล์ม
พระนครฟิล์ม
อืม
บั้งไฟฟิล์ม
อืม บั้งไฟฟิล์มอ๋อของคุณหม่ำโอเค
ของกูด้วยที่มันพูดแหละ
คุณ
เอ็ม สามสิบเก้า
เอ็ม สามสิบเก้า ฟิล์ม คุณ
ร้านติดฟิล์มร้านติดฟิล์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรนะ
ร้านติดฟิล์ม
เขาทำหนังเรื่องอะไรอ่ะ
เอ่อทำหนังเกี่ยวกับกระจกฮะ
หนังกระจก
ครับผมถ้าหนังไม่ดีก็ลอกออก
นี่อะไรคุณพูดอะไรกันฮะพูดอะไรไปเรื่อยฮะ ทั้งหมดแถวตรง คุณเป็นทหารที่ไม่มีระเบียบไม่มีวินัย ทหารเรามันต้องเน้นเรื่องการฝึกเอาละในเมื่อทุกคนพร้อมขอเชิญครูฝึก ครับ เอาละตอนนี้ผมจะมอบหน้าที่นี้ให้คุณฝึกให้ทหารเลวพวกนี้มันได้รู้ว่ากองทัพจริงๆนะมันควรจะเป็นยังไง ปฏิบัติ
ทั้งหมดจัดแถว ดูอย่างงงโลกจัดแถวทั้งหมดซ้ายหัน ขวา หัน
เออคนที่ไหนขวาหันครับ
เป็นคนโคราชจ้า
คนโคราชบอกอำเภออย่างอ่ะ
อำเภอโชคชัย
โชคชัยบอก
คุณก็ถูกดิชอบกระแทกไหมเรา
ของแท้แท้วะก็ของจริง
แถวตรง ซ้ายหัน หนูลูกโอ๊ยไม่ได้เลยลูกนี่นะนี่นะแม่บอกเออ หนูนะเออ เออแล้วลูกเออรถฉ่ำหนู ลูก หนูสิเดินจะฉันไปไปเด้เดี๋ยวลูก โซกโงกเซกเงกอีหลีนะลูก อ่ะ ตรงเออนั่นลูกเชิด เออ
นี่กูอยู่
หลังหัน โอ้ยหนูหันมาทางนี้ลูก
ถ้าคุยใครครับ
อะไรนะคะคุยคนเดียวค่ะคุยคนเดียวนิ่ง
ครูฝึกครับ
ค่ะ
ครูฝึกครูฝึกเป็นอะไรทำไมเดินมืออย่างนี้ครับครูฝึกเป็นอะไรครับ
เป็นคนสวยโลกแม่ทำถึงไหมล่ะลูก หน้า เดิน นับก้าวตามแม่นะลูกนับ
หนึ่ง สอง
โอ้ย สีมาหานับจังสั้นลูกถ้าเป็นแม่ยิงเขาต้องจังซี่
นับอีกนับนับแบบไหนล่ะครับ
นับ เก้า หนึ่ง สองนับใหม่สิ หนึ่งสอง นับต่อไป
ครูฝึกไม่ทราบว่ากรมท่านอยู่สุขุมวิทซอยไหนครับเนี่ย
อ้าวซอยสี่ค่ะ
เฮ้ยกันบอละ
แล้วล่ะลูก จึงไหมล่ะ
เอางี้ครูฝึกไล่ฟังเสียงทีละคนเริ่มจากหัวแถวเลยค่ะ
อ่ะหนู ซอยเท้า หนูซอยไปไปลูกซอย โอ้ อ่ะไม่โลกซอยเท้า นับ เก้า
เอ๊ะ มือไม่ใช่ค่ะมือไม่ใช่ค่ะแม่กูต้องช่วยมึงแล้วแหละ
แบบหนูมันต้องแบบนี้อ๋อ อ๋อ อะไรนะลูก สวรรค์มาปอด อ่ะเอามาลูก
ทำมือทำมือ
ทำมือดูแม่
คุณแม่
ดูแม่สิลูกแม่ที่ทำให้ดู
อุ้ยตายแล้วทำเป็นกระเทยไอรอนแมนไปได้ อะไรคะเนี่ยต่อไปคนต่อไปฝึกทีละคน
หนู
ครับ
ซอยเท้า
ทำแบบเขาแบบเมื่อกี้แบบเขา
ปาสิลูกเออ เออ
เสียงด้วย
นับ เก้า
หนึ่ง สอง
โอเคคนต่อไป คนต่อไป
อ่ะ
จะเสยทำเหี้ยอะไรผมก็ไม่มี
ปากมาเนาะ
อะไรนะ
ปากมาเนาะ
โอ้โหอีดอกปาดตัวเลยมึงไง
ผมหน้าป่ายา
ซอยเท้า
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
ดูมือแม่สิลูก นับเก้าเอาหนูลูก
ถ้านายกรมถ้านายกรมเรียกคุยไม่เกี่ยวพวกกูนะ เออ
มัน
ถ้าผู้การเนี่ยคุยไม่เกี่ยวนะ
มันจึ้งค่ะแม่
ทำมือด้วยค่ะทำมือแบบ
อ่ะสามสี่อ่ะนับเก้าหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ชอบลูกสาวฉันลูก
พอใจยัง
พอใจแล้วลูก
แป๊บนึงไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ
แม่มันแม่มัน
ตายแล้วยี่ดอกตัวแม่เหรอ
อ่ะหนู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าเอาจริงๆเราถามคุยเรื่องจริงเลยนะยศอะไรครับ
จ่าสิบเอกครับ
อ่ะตามสบาย
หนู หนูคือมาเท่ากับเขาก็เองทะลูก อ่ะหนูมาซอยเท้า เออ นับเก้า
หนึ่ง สอง
นับไปสิ
สาม สี่
แถวหยุด โอ้ยจึงมากลูกแม่แบบ
กูอยากให้ผบดูเทปนี้จังเลยผบเรียกคุยแน่พวกมึง
ยืนดีๆสิฉันบอกให้เธอยืนดีๆ ยืนดีๆสิ อ๋อจึง อ่ะซอยเท้า นับเก้า
หนึ่ง สอง
นับใหม่สิ
สาม สี่ เดี๋ยวนะอีเหี้ยมันอยู่กับลูกช้างเลย
โอเคไหมคะคุณแม่
โอเคแล้วลูกรถอ่ะทั้งหมดจะแถวหน้า ดอน เดโลเดโลเอ้า นับ
นี่อะไร อะไรนี่มันคืออะไร
แถวตอนค่ะ
ทำไม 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 โอ๊ยทำทำไมไม่ฟังกูพูดอีพวก นี่อะไรของเธอเนี่ยฮะ
ก็ พาลูกสาวซ้อมอะค่ะ
พาลูกสาวซ้อม
ใช่ค่ะครูฝึกอะครูฝึกพาพวกหนูซ้อมทุกคนเลยค่ะ
เหรอแล้วทำไมมึงไม่ชวนกู
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ